สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่มิ้นในรายการ บุ๊คต้องแชร์ พี่มิ้นจะมาแนะนำหนังสือเตรียมสอบเข้าม.4 โรงเรียนชื่อดัง 5 อันดับขายดี จะเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่อันดับที่ 5 กันเลยนะคะ หนังสือเตรียมสอบเข้าม.4 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ฉบับสมบูรณ์ ภายในเล่มจะมีสรุปเนื้อหาและแนวข้อสอบ สอบเข้าม.4 โรงเรียนเตรียมอุดมมากกว่า 1,000 ข้อ มีเฉลยละเอียด อ่านเข้าใจง่าย รวบรวมโจทย์คณิตศาสตร์ที่แปลกใหม่ และมักออกสอบบ่อยของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา เพื่อให้ผู้อ่านได้ฝึกซ้อมทำโจทย์ก่อนพบข้อสอบจริง อันดับที่ 4 หนังสือติวเข้มวิทยาศาสตร์ สอบเข้ามหิดลวิทยานุสรณ์พิชิตข้อสอบเต็ม 100% ภายในเล่มนะคะ จะมีคู่มือเตรียมสอบ พร้อมแนวข้อสอบ และเฉลยแบบละเอียด แต่นักเรียนที่สอบได้ ต้องมีคะแนนเฉลี่ยสะสมรวมทุกวิชา ในชั้นม.1 และม.2 ไม่ต่ำกว่า 3.00 รวมไปถึงคะแนนเฉลี่ยสะสม กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ ในชั้นม.1 และม.2 ไม่ต่ำกว่า 3.00 อันดับที่ 3 หนังสือติวเข้มคณิตศาสตร์ สอบเข้ามหิดลวิทยานุสรณ์พิชิตข้อสอบเต็ม 100% ภายในเล่มจะมีคู่มือเตรียมสอบ พร้อมแนวข้อสอบ และเฉลยแบบละเอียด แต่นักเรียนที่สอบได้ต้องมีคะแนนเฉลี่ยสะสมรวมทุกวิชา ในชั้นม.1 และม.2 ไม่ต่ำกว่า 3.00 รวมไปถึงคะแนนเฉลี่ยสะสมกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ ในชั้นม.1 และม.2 ไม่ต่ำกว่า 3.00 หนังสือ 2 เล่มนี้จะเป็นหนังสือที่เตรียมสอบเข้ามหิดลวิทยานุสรณ์โดยเฉพาะเลยนะคะ อันดับที่ 2 หนังสือพิชิตสอบวิทยาศาสตร์ เพื่อสอบเข้ามหิดลวิทยานุสรณ์เตรียมอุดมศึกษากำเนิดวิทย์มั่นใจเต็มร้อย ภายในเล่มนี้นะคะ จะสรุปเนื้อหาทั้งหมด 5 วิชาเลยค่ะ ได้แก่วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย และสังคมศึกษา พร้อมแนวข้อสอบเสมือนจริง และเฉลยละเอียดแบบสุดๆเลยค่ะ มาต่อกันที่อันดับที่ 1 หนังสือเตรียมสอบม.3 เข้าม.4 ฉบับสมบูรณ์ ภายในเล่มจะมีสรุปเนื้อหาและแนวข้อสอบ สอบเข้าม.4 โรงเรียนเตรียมอุดมมากกว่า 1,000 ข้อ มีเฉลยละเอียด อ่านเข้าใจง่าย รวบรวมโจทย์คณิตศาสตร์ที่แปลกใหม่ และมักออกสอบบ่อยของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา เพื่อให้ผู้อ่านได้ฝึกซ้อมทำโจทย์ก่อนพบข้อสอบจริง ทั้ง 5 เล่มนี้นะคะ จะเป็นหนังสือที่เตรียมสอบเข้าม.4 โรงเรียนชื่อดังโดยเฉพาะ น้องๆ คนไหนที่อยากสอบเข้าโรงเรียนชื่อดัง อย่าลืมไปหาซื้อกันนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราตามช่องทางข้างล่างนี้ และสามารถสั่งซื้อหนังสือได้ที่ www.serazu.com และถ้าใครอยากให้พี่มิ้นแนะนำหนังสือเล่มไหนเป็นพิเศษ อย่าลืมคอมเมนต์มาที่ช่องทางข้างล่างนี้นะคะ คลิปหน้าพี่มิ้นจะมาแนะนำหนังสืออะไร ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้พี่มิ้นบุ๊คต้องแชร์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย